สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PC Solar Cell นะครับจะแนะนำการประกอบชุดอินเวอร์เตอร์ สำเร็จรูปนะครับ ระบบ 48 โวลต์ นะครับ สามารถใช้ในการขับ แอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU หรือว่า 12,000 นะครับ สำหรับชุดนี้ลูกค้า จาก จังหวัดลำปางนะครับสั่งประกอบ พร้อมกับ แบตเตอรี่ NMC 218 แอมป์นะครับระบบ 48 โวลต์นะครับ ส่วนขั้นตอนในการ ประกอบแบตเตอรี่เดี๋ยวจะทำเป็นตอนต่อไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์ ที่จะมาใช้ในการประกอบ อินเวอร์เตอร์วันนี้นะครับก็มีดังนี้นะครับ1 อินเวอร์เตอร์นะครับ เพียวไซเวลย่อ CJ รุ่นยอดนิยมนะครับ 5,500 วัตต์ ระบบ 48 โวลต์นะครับตัวนี้ นะครับ ต่อมาเป็น charger Power MR นะครับ รุ่นยี่ห้อที่นิยมนะครับ ระบบ 12 24 36 48 นะครับตอนนี้จะใช้ในระบบ 48 โวลต์นะครับ ต่อมาจะเป็น เรียงตามลำดับเลยนะครับ อันนี้ switching นะครับ switching แปลงจากไฟ AC ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ แปลงไฟ AC ออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เอาไปขับพัดลม ตัวนี้นะครับพัดลม 3.5 นิ้ว ระบบ 24 โวลต์นะครับแปลง จากไฟ AC 220 เป็นระบบ 24 นะครับเพราะว่าพัดลมระบบ 48 หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตะแกรงกันแมลงนะครับตัวนี้ 3.5 นิ้ว ต่อมาจะเป็นน็อตนะครับสำหรับ ขัน switching แล้วก็พัดลมนะครับ อันนี้เป็นหางปลานะครับหางปลา ตัวนี้สำหรับ ต่อสายแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 10 square มิลนะครับขนาดใหญ่ ต่อมาจะเป็นหางปลา 30 แอมป์นะครับ อันนี้สำหรับต่อแบตเตอรี่แล้วไป เข้ากับ ต่อสายแบตเตอรี่เพื่อไปขันกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาก็เป็น ปลั๊กนะครับ ปลั๊กตัวเมีย นะครับ เจาะรู กล่องเหล็กเพื่อขันเข้าไปแล้วก็ต่อสายนะครับ ต่อไปเป็น external นะครับสำหรับต่อสาย AC ออกนะครับ อันนี้ ทนไฟ 25 แอมป์ นะครับ ต่อมาก็เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ 63 แอมป์นะครับ 2 ตัว กันฟ้ากันกระชากนะครับ อันนี้เป็นตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ ต่อมาก็เป็นหางปลาชนิดต่างๆนะครับอันนี้เบอร์ 6 อันนี้ MC4 นะครับ ตัวนี้ MC4 MC4 จะคู่กับไส้ใน 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็นหางปลาเบอร์ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ปีกรังนกตัวนี้นะครับ ปีกรังนกตัวนี้สำหรับใส่ เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็กันฟ้า และสำหรับตัวนี้เป็น รีเลย์สวิตช์นะครับสำหรับตัด ต่ำตัดเต็มต่อระบบนะครับ โดยใช้ ไฟมาจาก charger นะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟ อันนี้เป็นสายไฟเบอร์ 4 นะครับ ต่อมาก็เป็นอุปกรณ์ในการ ประกอบนะครับ ไม่ว่าไขควงวัดไฟ ไขควงขนาดเล็ก แล้วก็ hole saw นะครับนี่เบอร์ 16 ครับ อันนี้ตัวนี้เจาะ ใช้สำหรับเจาะเพื่อใส่ MC4 ตัวนี้ hole saw เบอร์ 28 นะครับ สำหรับเจาะใส่ connector เพื่อต่อสายออกนะครับ ตัวนี้ hole saw เบอร์ 70 สำหรับเจาะพัดลมนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็น คีม ในเลื่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคีมย้ำนะครับนี่ตัวสำคัญมากนะคีมย้ำ อันนี้คีมปอกสายไฟกรรไกรนะครับ อันนี้คีมย้ำ MC4 แล้วก็คีมตัดคัตเตอร์ คีม แล้วก็สว่านไร้สายและตัวสำคัญก็คือกล่องเบอร์ 3 นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็น ท่อ Y duct นะครับตัวนี้ Y duct 30 คูณ 30ครับ30 คูณ 30 เซนอันนี้ท่อหด อันนี้ท่อร้อยอเนกประสงค์นะครับนี่สายไฟเบอร์ 4 THW แล้วก็สาย PV ครับสายโซลาร์เซลล์เบอร์ 4 ตัวนี้เป็นสาย ground นะครับเบอร์ 4 ตัวนี้เป็น cable clamp นะครับ สำหรับร้อยสายออกจาก ตู้เหล็กนะครับ ใช้ hole saw เจาะ อันนี้ร้อยตัวนี้ร้อย สายแบตเตอรี่นะครับนี่เป็น มัลติมิเตอร์นะครับสำหรับวัดกระแส นะครับ สำหรับการต่อสายนะครับ เริ่มจาก เบรกเกอร์ ตัวที่1นะครับ มาจากแผงเข้าด้านล่างนะครับบวกลบ แล้วก็ไปคร่อมที่ กันฟ้ากันกระชากนะครับ2เส้นบวกลบนะครับ แล้วก็อีกเส้นนึงก็ไปที่ charger นะครับช่องที่1 2 3 4นะครับ สำหรับ ตอนนี้ต่อช่อง 2 แล้วก็ 3 นะครับ เบรกเกอร์ตัวที่ 2นะครับ รับมาจากแผง ขาเข้านะครับ คือรับมาจาก และ สายดินนะครับนำมาจ้ำที่ช่องล่างของ การกระชากนะครับนำไปต่อกับแท่ง ground เบรกเกอร์ตัวที่2นะครับรับมาจากแบตเตอรี่นะครับ บวกลบ คู่ที่1ไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับโดยใช้สาย แบตเตอรี่นะครับอย่างดี ขนาดเบอร์ 10นะครับเข้าหางปลา แล้วก็อีก คู่หนึ่งก็ไปที่ charger นะครับช่องที่ 5 6 7 8นะครับ5 6 7 8อันนี้จะใส่ช่อง 5 6 7นะครับ6 7และ ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำหรับต่อโหลดของ charger นะครับไม่เกิน5แอมป์อันนี้จะไป ต่อใส่กับ รีเลย์นะครับสวิตช์รีเลย์ ช่อง 90 เป็นช่องต่อโหลดใช้งานนะครับตามระบบที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น 12 24 36 48 นะครับ ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับช่องนี้ ใช้ต่อรีเลย์ในการต่อเต็มต่อได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้โมดูล HS M609 แทนนะครับ สำหรับโมดูลมีทั้งหมด4ขาขาเข้าและขาออกนะครับขาเข้า มี บวกลบและขาออกมี ลบบวกนะครับขาที่1นำไปต่อเข้ากับ กราวเครื่องนะครับโดยแบตเตอรี่เข้ากับอินเวอร์เตอร์ ขาที่2เป็นขาบวกนำไปต่อกับ ตำแหน่งลบนะครับตรงสวิตช์ ที่อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ สำหรับขาที่3เป็นขาลบขาออกนะครับ ไม่ต้องต่อนะครับว่างไว้ เส้นที่4เป็นขาบวก ตำแหน่งเปิดนะครับตรงสวิตช์นะครับ เฮ้ยอีกแล้ว
ทำไมนะปั๊มเจอตัวใหญ่
ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พัดลม 24 โวลต์นะครับ โดยต่อไฟจาก switching แปลงเป็นกระแสตรงนะครับ switching จากไฟ AC เป็น DC นะครับ จาก 220 เป็น 24 โวลต์นะครับ เพราะว่าพัดลมไม่มีระบบ 48 นะครับ หายาก ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ใส่ connector นะครับ 2 ตัว MC4 นะครับ ที่พร้อมเสียบแผงนะครับ อันนี้ก็ไปต่อกับแบตเตอรี่แล้วนะครับ โดยขั้วลบต่อจาก BMS นะครับขั้วบวกนำไปต่ออีกขั้วหนึ่งนะครับ และตอนนี้แบตเตอรี่ตัววัดนะครับ 50.7 นะครับ 47% นะครับ ตอนนี้ปริมาณแบตเตอรี่เหลือ 47% นะครับสำหรับท่านใดที่สั่งประกอบก็ติดต่อมาได้นะครับหรือจะปรึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์ 0639038065 PC โซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้ประกอบไปจังหวัดลำปางนะครับ ลูกค้าประกอบอาจจะเปิดแอร์นะครับ 9,000 BTU สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามในช่อง PC Solar Cell ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ